สวัสดีครับ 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 เพิ่งมานะครับ อันนี้มาในมุมใหม่ ว่างๆครับผม ก็เลยมา ชวนคุยกัน เดี๋ยวผมแชร์สักครู่นะครับ สวัสดีนะครับผม ทุ่มหนึ่งพอดีเลย ไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพิ่งเตรียมเสร็จ ก็ขอทดสอบเสียงหน่อยนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง โอ้ ซ่าๆเหมือนกันนะครับ ซ่าๆเหมือนกัน เดี๋ยวผมย้าย ไมโครโฟนนิดหนึ่งนะครับ การไลฟ์มันก็จะ แบบเนี้ยนะครับ เอ้า ไม่แป๊บหนึ่งนะฮะ แบบนี้ดีกว่า ได้ไหมฮะ แบบนี้ดีกว่า โอเค ทดสอบนะครับ ตอนนี้ย้ายไมโครโฟนมาอยู่ใกล้แล้ว โอ้ มีคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โชว์นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ใช้เว็บแคมนะครับ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มไฟก็ ภาพก็อาจจะไม่ใสปิ้งนะครับ เหมือนทั่วไป คุณพันลบครับ เสนาดีนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังครับในหัวข้อใหม่ นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีงานสัมมนารายงานการวิจัยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปลงทะเบียนแล้วก็ได้ไปร่วมมานะครับ ก็เลย อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ถ้าถูกใจก็ช่วย บอกมานะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์ผ่านทางFacebook Page นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ถ้าเกิดทักทายมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ คุณยิ้มนะครับ คุณวีรศักดิ์นะครับ คุณพันลบ คุณกัลยานะครับ คุณกัลยาจากเชียงใหม่ คุณพันลบนะครับ ก้าวไกล ก้าวไกล พรรคก้าวไกล สวัสดีนะครับ แล้วก็คุณวีรศักดิ์นะครับ ผม โอ้ ภาพนี้เป็นทนายความแน่เลยนะครับ เป็น นักวิชาชีพนักกฎหมายแน่เลย ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามา ถ้างั้นเริ่มเลยนะครับ ผม ถ้าชัดเจน ผมขอนิดเดียว ผมขอฟังเสียงนิดนึง เพราะว่า ผมตั้งใจนะครับในการไลฟ์เนี่ยนะครับ โอเค พอจะใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ โอเค มาเริ่มเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ไป ในงานสัมมนานะครับ ให้ดูเลยก็แล้วกัน สัมมนาแบบใหม่ New Normal นะครับ เนื่องจากมีงานสัมมนารายงานการวิจัยนะครับของ ท่านอาจารย์ของผมเองคือผู้ช่วย ศาสตราจารย์ธีระสุธีวรางกูรนะครับ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็จะ ไม่พูดนะครับ เพราะว่า มันมีไลฟ์ที่ให้ ไปดูอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันไม่มีหน้าผมเลยใช่ไหม เดี๋ยวคิดถึงหน้าผมกันใช่ไหมครับก็อย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ไล่ดูแล้วกัน ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ คุณไอซ์สวัสดีนะครับ จากไต้หวัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไปที่ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะครับ ไม่ใช่วิทยาเขตต้องบอกว่าที่ท่าพระจันทร์นะครับ เพราะว่าธรรมศาสตร์เขา จะเรียกว่าอะไรล่ะ ก็เรียกว่าที่ท่าพระจันทร์ละกัน อันนี้ก็เป็นภาพป้ายนะครับ ก็ยังปิดอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มหาวิทยาลัยก็ ยังมีคำสั่งปิดอยู่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีการ ผ่อนผันนะครับ ให้มี การจัดการอบรมอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ด้วยเหตุผลของเรื่องของ สถานการณ์การ ติดเชื้อของโควิดเนี่ยนะครับ โดยนโยบายของทาง มหาวิทยาลัยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเขาก็ยังถือว่าเป็นการ ปิดการเรียนการสอนอยู่นะครับ ยังไม่เรียนยังไม่สอนอยู่ อันนี้ก็เป็นภาพของ ที่นี่นะครับ ปกติจะมีคนเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่เอามาแชร์ให้ดู อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายได้นะครับ คือ ทางคณะนิติศาสตร์เนี่ยต้องขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็ได้ลงทะเบียนไป แล้วก็ เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ ผมได้ลงทะเบียนไปแล้วก็ เขาก็จะมีการเช็ค มีการลงทะเบียนลงชื่อนามสกุลนะครับ มีการ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ มีระบุตำแหน่งที่ให้นั่งเลยนะครับ ซึ่ง การนั่งเนี่ยก็จะต้องนั่งห่างกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ก็คือ1ก็คือนั่งสลับกัน เก้าอี้หนึ่งแล้วก็เว้นแล้วก็นั่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพนะของอาจารย์ของผมเองที่นำเสนอรายงานการวิจัยนะครับ ก็ดีนะครับ ได้ไปฟังอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ ทำให้รู้สึกว่า ได้ความรู้ได้อะไรกลับมาคิดอีกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแบนเนอร์นี้ก่อนโทษนะครับ สัมมนาแบบใหม่นะอันนี้เป็นหัวข้อสัมมนาแบบใหม่นะครับ New Normal นะครับ อันนี้ผมใช้ PowerPoint ง่ายๆนะครับก็ หัวข้อเดียวนะครับมาแชร์กันให้ดูคือจะบอกว่า ยังไม่คุ้นนะบอกว่าตรงๆครับบอกว่ายังไม่คุ้นนะครับเพราะว่าทุกทีเราไปเราก็จะนั่งใกล้ชิดติดกันนั่งคุยกันอะไรต่างๆอันนี้ต่างคนก็แบบเห็นหน้ากันแล้วก็อยู่กันห่างๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ <laughs> อาจารย์ผมแซวบอกว่านี้อาจารย์ธีระ3จอเลยคือทั้ง <coughs> ขอโทษครับทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กของผมเองนะครับแล้วก็ ทั้ง ตัว กล้องมือถือนะครับกล้องมือถือที่ผมใส่ ไมค์ตัวจิ๋วๆไป Saramonic นะฮะไมค์ตัวจิ๋วแค่นี้เองแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ใส่นะครับเนี่ยให้ดูนะครับ ผมเป็นคนชอบใช้เสียงใช้อะไรพวกนี้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรขี้เกียจแกะ นะครับ สวัสดีอาจารย์โมด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยครับเขาก็มีการถ่ายทอดสดนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งจะเป็นค่อนข้างจะเป็น งานของทางด้าน นิติศาสตร์ด้านกฎหมายจริงๆนะครับถ้าคนที่ ไม่ได้แบบว่ามีพื้นฐานเนี่ยดูแล้วคงจะเบื่อเพราะว่างานต้องเกือบ3ชั่วโมงตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ถึงเกือบไม่ได้เกือบอะถึง5โมงอะฮะ นะครับ แล้วก็สนุกดีแต่ละคนก็อาจารย์แต่ละคนก็ถกเถียงกันอย่างเมามันเลยนะครับ ไปดูได้ในไลฟ์นะฮะ ภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้จะให้เห็นว่า คือจะต้องมีการรักษาระยะห่าง นะครับอันนี้เป็นห้อง จิตติติงสพัฒน์นะครับห้องท่านศาสตราจารย์จิตติติงสพัฒน์ มีการรักษาระยะห่างใช่ครับใช่อาจารย์โมครับอาจารย์โมแต่ว่าคืออยากจะบอกว่า ยังไงเนี่ยถ่ายทอดสดมันก็ไม่เหมือน อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะถ่ายทอดสด ดูการที่เราดูผ่านถ่ายทอดสดเนี่ยมัน ก็ไม่เห็นบรรยากาศโดยรอบเราก็เห็นแต่ไอ้มุมที่มันโผล่มาแค่จากจอเนี่ย นะครับ แล้วก็มันก็ไม่เหมือนกับการได้ไปฟัง จากเสียงของผู้บรรยายแล้วก็เข้าลำโพงด้วยนะครับแล้วก็ เราได้ฟังเป็นแบบว่า primary source อะมันทำให้ มันจำได้มันเข้าใจมันมีการตอบสนองมากกว่าซึ่ง ขอบคุณทาง คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์เนี่ยที่เขาก็ ปฏิบัติตามนะครับ เขาเรียกว่า ไกด์ไลน์หรือว่าข้อแนะนำนะครับในการที่เราจะ อยู่กันกับ การแพร่ระบาดของโรคโควิดสังเกตไหมครับจะมี เจลแอลกอฮอล์วางอยู่ข้างหน้าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทจิราเอี่ยมมยุราเลย นะครับแล้วเจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะวาง อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เราก็จะนั่งห่างกันอย่างนี้นะครับข้างหลังเนี่ยก็คือ อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะครับผมก็จะนั่งเถิบออกมานะครับอาจารย์ก็เห็นผมแต่ก็แบบ ยิ้มให้กันแต่อยู่ห่างกันนะครับยิ้มให้กันแต่อยู่ห่างกัน ด้านขวาก็จะเป็น คุณกล้าสมุทรวานิชนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาวัตรีสุขศรีนะครับ อ่ะต่อไปเห็นไหมเขาจะเว้นระยะห่างข้างหลังก็จะเป็นจากหน่วยงาน เขาเรียกว่า กรมพระธรรมนูญนะครับกรมพระธรรมนูญของทาง ทหารเขามางานสัมมนานะครับเพราะว่า ทางอาจารย์เนี่ยเขาก็เชิญไปนะครับเขาก็อยากได้ ความเห็นหลากหลายแล้วก็มาจาก สำนักงานศาล ปกครองมาจาก สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็มีนะครับอันนี้ก็มาฟังนะครับแล้วก็ มาจากกรมราชทัณฑ์มาจากมหาวิทยาลัยต่างๆก็มี ที่ผมอยากเอามาให้ดูเนี่ยครับในนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องนั่งห่างกันนะครับฝั่งนู้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะนั่งได้1 2 3 4 6 คนอะนะครับก็คืออัดกันได้6คนน่ะแต่ว่าตอนนี้ เหลือ2ครับ ใน1แถวเนี่ยนั่งได้แค่2เท่านั้น แถวที่เห็นเนี่ยนะครับคือท่านเห็นจากในการถ่ายทอดสดแล้วเนี่ยแต่แถวที่เห็นเนี่ยก็คือ อาจารย์จันทจิรา นั่งเว้นระยะ พร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ กับอาจารย์สาวัตรีสุขศรีเท่านั้นแล้วก็ไม่มีใครนั่งอีกแล้วนะครับก็คือนั่งได้แค่นั้น ฉะนั้นบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับอาจารย์โรเจตก็มี ผ้าปิดปากนะครับตลอดเวลาถ้าเกิด เข้าใกล้กันเราก็จะใส่ผ้าปิดปากนะครับ ถ้านั่งห่างกันอย่างเนี้ยก็สามารถที่จะ ถอดได้บ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใกล้กับคนอื่นมากน้อยเท่าไหร่นะครับเห็นภาพชัด นะครับเนี่ยนะครับ ภาพอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทจิรานะครับซึ่งก็กำลังถกเถียงทางกฎหมายนะครับ ว่าผลของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่มีต่อ กฎหมายที่ออกมาภายหลังการบังคับใช้กฎหมายแล้วเป็นอย่างไรนะครับก็นั่งเถียงกันแต่ว่าก็ต้องนั่ง เถียงกันห่างๆกันอย่างนี้ นะครับแม้ว่าจะรู้จักกันแม้ว่าจะ รู้ว่า มาจากไหนอะไรก็ตามนะครับก็ต้องนั่งห่างกัน อาจารย์ป้านอาจารย์สาวัตรีก็ต้องนั่งห่างกันผมก็ยิ่งห่างกับเขาใหญ่เลยผมก็นั่งแถวหลังผมไปนะครับ เพราะผมก็ไปนั่งฟังอย่างเดียวเพราะว่า เป็นการฟื้นความรู้ที่ได้ ไม่ได้ใช้มานานนะครับ หมดแล้วปะหมดแล้วนะครับให้ย้อนกลับไปให้ดูอีกที นะครับก็มาให้ดูอย่างเนี้ยนะครับส่วนในเรื่องของ เนื้อหาเนี่ยก็ ไปดูได้ในที่ไลฟ์สดนะครับของทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เนี่ยนะครับทุกคนก็จะนั่งห่างกันอย่างเนี้ยนะครับ ผมบันทึกไว้เพราะว่าบันทึกวิดีโอไว้เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย แบ <laughs> ตเตอรี่ของกล้องของมหาวิทยาลัยของคณะเนี่ยมันหมดพอดีนะครับบางช่วงก็มีหลุดบ้างก็เลย บันทึกไว้แค่ว่าอาจจะเนื้อหาจะได้ครบถ้วนนะฮะเท่านั้นเอง นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับผมก็อยู่ห่างเลยอาจารย์ธีระก็นั่งห่างไกลไปอีกเลยนะครับ ก็คุยกันนะครับแต่ก็คุยกันห่างๆอย่างเนี้ยนะครับก็คุยกันห่างๆอย่างเนี้ย นะ โอ้ฝนมาแล้ว บ้านผมฝนมาแล้วครับ นี่นะฮะอันนี้ เขาเรียกอะไรฮะ ชัดลึกอันนี้ชัดตื้นนะครับอันนี้ชัดในมือถือนะครับเป็นการชัดตื้นนะฮะ แล้วก็เป็นภาพแรกนะครับอันนี้ก็เป็นงานนะครับเป็นเอกสารประกอบการสัมมนารายงานการวิจัย ศาลรัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหลังการ ประกาศใช้บังคับนะครับโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระสุธีวรางกูรนะครับ ผมได้ลงทะเบียนไปล่วงหน้านะครับได้ลงทะเบียนไปล่วงหน้าแล้วก็ได้รับการ ยืนยันนะครับ จากทางผู้จัดนะครับว่า ได้รับการ ได้รับที่นั่งนะครับคือผู้จัดเนี่ยเขาต้องคำนวณที่นั่งนะครับว่าจะให้ใครมาได้ให้ใครมาไม่ได้ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี้ก็คือ ไปนะครับไปแบบว่า นะครับขอโทษ ไม่นะฮะ ก็โทษทีเมื่อกี้ไมค์มันมิ้วไปนะครับคือผู้จัดเขาก็ต้องมา คำนวณใหม่นะครับเนี่ยฮะให้ดูเต็มๆเลยนะฮะเนี่ย ผู้จัดเขาก็ต้องคำนวณใหม่ว่าห้องเนี้ยซึ่งเดิมห้องจิตติติงสพัฒน์เนี่ย อาจจะจุได้สัก50คนตอนนี้ เต็มที่ก็ไม่เกิน20ถึง22คน นะเต็มที่เลยนะฮะเต็มที่นะฮะ ซึ่งก็เป็นหัวข้อวันนี้ที่มาแชร์ให้นะครับ นะครับคุณโมนะครับอาจารย์โมแล้วก็ คุณไอซ์นะครับบอกว่าดูอยู่ที่บ้านยังไงก็ไม่เหมือนกับ เข้าฟังที่ห้องสัมมนาใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับเสียงภาพโอเคคุณสมชายเพิ่งเห็นนะครับขอโทษทีคุณสมชาย แสงเทียนนะครับเนี่ยคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะเอาขึ้นมาให้นะครับ ไม่มีคอมเมนต์จากทาง YouTube นะครับถ้าใครลองเข้าไปดูใน YouTube เนี่ย ก็จะเห็นว่า เนี่ยไอ อะไรล่ะน้ำลายผมกระเด็นโดนจอคอมพิวเตอร์ผมเองเห็นเลยนะครับว่าเป็นน้ำลายเห็นไหมเพราะนั้นต้องนั่งไกลคนอื่นเขานะครับเนี่ยสัมมนาแบบใหม่ new normal นะครับ new normal สัมมนาแบบใหม่ โอเค ก็จบละ นะฮะคือเรื่องอื่นขี้เกียจเล่าอ่ะเพราะว่าเรื่อง เนื้อหาของ สัมมนาเนี่ยนะครับก็ไปดูในนั้นก็ได้เนี่ยเรื่องข่าวต่างๆวันนี้มีข่าว เรื่องของ พรรคพลังประชารัฐสวัสดีอาจารย์สมชายนะครับสวัสดีนะครับ ในเรื่องทั่วๆไปข่าวทั่วๆไปผมไม่ค่อยขี้เกียจเอามานั่งคุยมานั่งเล่าแต่ว่าหัวข้อวันนี้ที่คุยนะครับก็คือเอามาแชร์ให้ฟังว่ามันรู้สึกแปลกดีในการที่ ไปร่วมงานสัมมนาที่แบบว่าเราจะต้อง ปรับตัวสักพักหนึ่งเลยผมยอมรับตรงๆว่าผมก็ไม่คุ้นนะครับ ว่าอาจารย์ที่รู้จักกันที่สนิทกันที่อยากจะคุยกันเนี่ย เราก็ต้องยืนคุยกันแบบ ห่างๆนะครับเราต้องยืนคุยกันแบบห่างๆแล้วเมื่อเราอยู่ใกล้กันเราก็ต่างเคารพกันแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยกันนะครับแทบจะ ไม่ต้องไปสั่งเป็นกฎหมายเลยไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องไปบังคับนะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย ทุกคน พร้อมที่จะทำนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะฮะเพราะว่า ก็ไม่มีใครนะฮะที่อยากจะ ไปเสี่ยงกับการติดเชื้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ความเห็นของผมเนี่ยอาจารย์ทุกท่านเลยอ่ะ อาจารย์ทุกท่านใส่หน้ากากอนามัยหมดนะฮะมีหลากหลายแบบมี N95 มีหน้ากากผ้ามีอะไรต่างๆแล้วก็ ทุกคนก็ถึงจะสนิทกันก็อยู่ห่างกันนะครับแล้วก็ รักษาระยะห่าง รักษาความสะอาดนะครับล้างมือนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ใส่หน้ากากอะไรเงี้ยนะฮะ น้ำเนื้ออะไรต่างๆกินแยกกันไม่มีแบบมา ร่วมกันหรืออะไรกันต่างๆทั้งสิ้นละตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ คุณทิศกรขอบคุณนะครับก็เนี่ยเอามาให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับ ดูแบบว่าผ่านเร็วๆนะฮะ อันนี้ผมใช้ PowerPoint นะแบบง่ายๆนะครับอย่าถือสานะฮะ เนี่ยงานสัมมนานี้นะครับ ก็ ตอนนี้เขาผ่อนผันแล้วใช่ไหมครับ ทางรัฐบาลก็เริ่มผ่อนผันให้สามารถที่จะ มีงานเล็กๆได้นะครับมีงานเล็กๆแต่ต้องมีการลงทะเบียนต้องมีการผู้จัดเขาต้องคำนวณพื้นที่ด้วยนะฮะที่ Faculty of Law ธรรมศาสตร์ University นะครับ คนก็จะชอบไปนั่งตรงเนี้ยมุมแบบเงียบๆมุมแบบสบายๆนะ ครับเนี่ยก็นั่งห่างกันอย่างเนี้ยนะครับ อันนี้ห้อง อาจารย์จิตติติงสพัฒน์สวัสดีคุณครูโบนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับถ้าดูในรูปเนี้ยนะครับ อาจารย์ธีระท่านจะนั่งคนเดียวเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้นำเสนอรายงานการวิจัยท่านก็จะนั่งคนเดียวแล้วก็ด้านซ้ายก็ไม่มีใครนั่งข้างอาจารย์ธีระด้านขวาก็ไม่มีแล้วก็เว้นไว้อีกหนึ่งเก้าอี้เห็นไหมครับเก้าอี้ที่เว้นไว้นั่นคือตั้งใจเว้นเลยนะครับคือเจ้าที่เขาจัดเลยว่าตรงนี้ห้ามนั่งนะคะ นะครับก็เป็นการ รักษาไว้ซึ่ง physical presence นะ presence นะฮะก็คือ physical presence คือลักษณะทางกายภาพที่จับต้องได้คือเห็นอยู่ ว่าเนี่ย เลยไป2เมตรเนี่ยคืออาจารย์ผมนะอาจารย์ธีระเห็นอยู่นะฮะ แต่ก็ ไม่เข้าไปใกล้ เข้าใจไหมฮะ เห็นแต่ไม่เข้าไปใกล้นะครับ แล้วผมภาพนี้ก็ชัดเจนเหมือนกัน ผมก็เอา เจลแอลกอฮอล์แบบเป็นสเปรย์เนี่ยนะครับซึ่งไม่ระคายเคืองเนี่ย ผมไปจิกคนใกล้ตัวผมมาเนี่ยเขาให้ผมมานะครับก็เอาไปด้วยนะครับแล้วก็ผมก็หมั่น ทุกครึ่งชั่วโมงผมก็ล้างสเปรย์มือผมเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเกือบจะตลอดเวลานะครับ เนี่ยเราจะนั่งห่างๆอย่างนี้นะครับ วงแรกนี่เขาเป็นวงของผู้ร่วม ถกงานสัมมนาวิจัยนะครับ วงถัดมาก็เป็นผู้ร่วมสัมมนาเฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้ไปแสดงความเห็นอะไรอ่ะเพราะว่า โอ้โหแค่ฟังก็คุยกันก็สนุกแล้วนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหม หลังเนี่ยหลังที่หันหลังให้เนี่ยนะครับก็คือศาสตราจารย์ดร.วรเจตน์ ภาคีรัตน์ นั่งคนเดียวเลยเห็นไหมครับ ด้านซ้ายของอาจารย์ก็ จะไม่มีใครนั่งนะครับด้านขวาก็จะเว้นเป็นหนึ่งเก้าอี้ นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันเว้น1นั่ง1เว้น1นะครับ ขวาของอาจารย์จันทจิราก็จะเว้นนะครับซ้ายก็จะเว้น ขวาของอาจารย์ซ้ายของอาจารย์ป้านก็จะเว้นไปข้างหลังก็ได้แค่2เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ย มันจะได้ประมาณเคยยัดได้นะ เดานะเคยยัดได้ประมาณ50อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เหลือประมาณไม่เกิน20 21เท่านั้นแหละที่จะเข้าไปได้ นะครับเข้าไปเยอะๆคนก็หวั่นเหมือนกันนะ ข้างหลังก็มาจากสำนักงานศาลปกครองนะครับข้างหลังก็มาจาก กรมพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับ ของทางทหารเขา นะฮะหมดแล้ว ปั๊บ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 โอเค ก็จบ การ Facebook Live นะครับ สัมมนาแบบใหม่ New Normal นะแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ กล้องเว็บแคมอันนี้มันก็จะเข้าใกล้ได้หน่อย เพราะว่า มันเป็นเว็บแคมแบบ C930 นะครับ ต้องประมาณนี้เนาะ นี่เว็บแคมอยู่นี่ไมโครโฟนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะปรับนิดนึง ขอฟังเสียงตัวเองหน่อยว่าเป็นยังไง เพราะว่าการไลฟ์เสียงนี่ก็สำคัญนะฮะ โอเค เสียงใช้ได้ งั้นก็ลากันไป แค่เท่านี้นะครับ ขี้เกียจไป พูดถึง ใช่ครับเว็บแคมLogitech ตัวนี้เป็นC930 ครับ C930 เว็บแคมตอนนี้ราคาแพงขึ้นนะครับ C930 เนี่ยผมเขียนให้ ราคาแพงขึ้นเยอะเลย 30% แล้วก็ ในประเทศไทยก็หมดด้วยเท่าที่ผมทราบนะฮะต้องสั่งจากข้างนอกอย่างเดียวเลย สั่งจากต่างประเทศอ่ะต้องเข้า Shopee ฮะ Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้เลือกดูร้านดีๆที่มีรีวิวดีๆนะครับ ตกแล้วก็ 3,000 กว่าๆตอนนั้นผมรีบไป สั่งจาก Shopee มาได้ซึ่งก็แพงขึ้นนะครับสั่งมาประมาณ 3,450 กว่าบาทปกติ C930 มันเก่าแล้วมันแค่เท่าไหร่ครับ 2,600 2,700 มั้งหรือ 2,800 อะไรเงี้ยนะฮะ ด้วยทุกคนเนี่ยก็อยู่จากบ้านนะครับก็ทุกคนก็ต้องใช้แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วกล้องเว็บแคมจากโน้ตบุ๊กหรือจากตัวกล้องมันก็ไม่ค่อยชัดหรอก เพราะว่ามันก็ต้องยัดเข้าไปลงในขนาดนั้นใช่ไหมครับ คุณโบถามว่า แบบนี้ใช้ Logitech Capture ได้ไหมคะใช้ได้ครับLogitech Capture เนี่ยเป็น Capture นะครับเดี๋ยวคุณโบว่าเอาเพราะว่าเราต้องโฟนิกให้ถูกนะครับ Logitech Capture เนี่ย มันเป็นซอฟต์แวร์ของ Logitech ที่ใช้ ในการบันทึกวิดีโอแต่ว่าถ้าใช้ถ่ายทอดสดเนี่ยก็ใช้ StreamYard ไปเลย แล้วก็ตั้งไปเลยว่า เลือกมาจากกล้องนี้นะครับส่วน Capture เนี่ย มันก็จะเลือกมุมกล้องได้แต่ว่า ของ C930 เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ของมันนะครับแนะนำเข้าไปที่ logitech.com แล้วก็ไล่ดูรุ่นนะครับแต่ละรุ่นเขาจะมีซอฟต์แวร์ของเขาอยู่นะครับ ใช่ครับมันมีโปรแกรมให้ใช้ฟรีแต่แค่บางรุ่นถูกต้องครับใช่ครับ เป็นคอมเมนต์ที่ ถูกต้องนะครับBrio ก็ต้องใช้ Capture นะครับถ้า 922 Pro Stream ก็ต้องใช้Logitech ซอฟต์แวร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือเว็บแคมแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยคนละปีนะครับไล่ปีเก่าปีใหม่ฉะนั้นเว็บแคมเก่าเนี่ยบางทีก็ใช้กับซอฟต์แวร์ใหม่ไม่ได้นะครับนั่นก็ ต้องไปลองดูลองไปเรื่อยๆนะครับลองไปเรื่อยๆนะครับคุณครูโบนะครับ คุณครูโบซื้อ B525 มาแต่ใช้ไม่ได้ก็ต้องเข้าไปที่ logitech.com นะครับแล้วดูกดเลือก support นะครับ แล้วก็ไล่ดูในซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดของรุ่น B525 เนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นกลางๆนะครับที่ <coughs> โอ้ย <coughs> ที่ต้องอัดไฟคือใช้แสงไฟให้อยู่ข้างหลังเยอะๆนะครับ อัดไฟไปเยอะๆเนี่ย ไฟก็เป็นแบบเนี้ยแต่ผมไม่ได้ใช้เดี๋ยวต่อให้ดูก็ได้อ่ะ ไหนๆถามแล้ว นะครับไฟก็จะเป็นอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้รายการสดเราก็ทำให้ดูสดๆอันนี้พอร์ตมันเต็มแล้ว ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับถ้าอัดไฟเข้าไปเนี่ย โอ้ยหายใจไม่ออกคัดจมูก เห็นไหม นะเนี่ยปิ๊งเลยไหมถ้าอัดไฟเข้าไปเนี่ย เห็นไหม <laughs> แสงเงา ใช้ได้เลยไหมฮะปุ๊บเนี่ยฮะ นะครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่รู้จะไปเกาะที่ไหนมันต้องมีอ่ะเกาะอันนี้ก็ได้ เห็นนะฮะ อันนี้ต้อง improvise กันพอสมควรเลย <laughs> ประมาณ ยังไม่ได้ ได้ละ เนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม ไฟมันจะเข้าจากตรงนี้นะครับ ก็ ปรับสีปรับแสงได้ <laughs> ล่วงไฟล่วงนะครับ มันยังเกาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ซื้อแบบ ธรรมดาง่ายๆครับมาลองดูก็รีวิวว่า มันยังเกาะไม่ค่อยดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ ไฟนะครับเนี่ย ปุ๊บ นะ ถ้าไฟ ใช่ครับครูโบต้อง เว็บแคมมี keyword เลยครับต้อง ใช้ไฟเยอะๆไฟอย่างเนี้ยครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็ใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับสัก 300-400 ก็มีแล้วถ้าดีๆหน่อยก็ลงทุนหน่อยสัก600นะครับไปเลือกเอาแล้วก็ เลือกสั่งจากร้านที่แบบว่า รีวิวดีๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง ผมก็ยังเกาะ ไม่ได้เพราะว่าเนี่ยฮะตัวเนี้ยมันต้องเกาะอย่างเงี้ย ฮะก็ยัง มีปัญหาในเรื่องการหาที่เกาะไฟอยู่ ถ้าได้จะแจ่มมากเลย ได้ประมาณเนี้ย ได้ <laughs> โทษนะ เนี่ยได้ประมาณเนี้ย แต่ว่าไฟมันอยู่ด้านขวาเพราะนั้น ตรงนี้สว่างตรงนี้จะมืดใช่ไหมฮะประมาณนี้นะฮะ ก็ดูแบบสยองสยองดี <laughs> โอเค ทักทายมิตรสหายคุณยุทธจักรด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟนก็ตัวเล็กแค่นี้เองนะครับ อย่าใช้ไอ้ ไมโครโฟนจากหูฟังไอ้โทรศัพท์มือถือนะครับ มันตัดเสียงเยอะมากเลยเสียงมันจะตัดแบบตัดเยอะจนแบบ ไม่น่าฟังอะนะครับพี่หาว ต่อวงก็ได้เตือนไว้แล้วว่าอย่าไปใช้แล้วเสียงมันจะแบบ บูบี้บูบี้บูบี้ไปหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ทดลองไลฟ์นะครับ คุณอัญชิสานะครับคุณแม่ของสารัตสวัสดีนะครับอันนี้ก็ทดลองไลฟ์ทั้ง Facebook Page แล้วก็ ทาง YouTube ด้วยนะฮะ โอเค เอาแค่ผมแบบไลฟ์เป็นหัวข้อนะครับอันนี้หัวข้อของเรื่องของการ สัมมนาแบบ New Normal นะครับคนก็จะดูน้อยไม่เป็นไรขี้เกียจไปนั่งแบบว่า คุยเรื่องพรรคพลังประชารัฐอะไรต่างๆปล่อยนะไม่ได้สนใจเขาฮะ นะครับ จะเป็นยังไง พี่ยุทธแกก็ยังอยู่อยู่ดีแหละครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับ30นาทีพอดี สวัสดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ